โอเคอะทีนี้พูดถึงวันนี้กลับมาร่วมงานของ TheViralHits ค่ะเราก็คือหนึ่งในเขาเรียกว่าไวรัลของโซเชียล
อุ้ยก็พูดไปไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ค่ะก็งานนี้วันนี้ทำให้เราได้อาบน้ำใหญ่อีกครั้ง
อ่ะ
ใช่ก็ที่เห็นกันนะคะปกติอยู่ในสภาพชุดนอนแต่งานวันนี้ต้องทำให้เจนิสอาบน้ำใหญ่
เออ เออวันนี้มารับรางวัลอะไรคะ
วันนี้มารับรางวัลแบบผู้ทรงพลังอิทธิพลสื่อโซเชียลเขาว่างี้นะคะเขาว่างี้
เออ ก็ต้องเพราะต้องยอมแบบว่าเราครองสื่อมากเลย
สมเหตุสมผล
หรอ
เออเราครองพื้นที่สื่อจังเลย
โอ้ยไม่จริงหรอกค่ะ
<laughs> เออ
AI หรือเปล่าก็อาจจะโดนอัลกอริทึมหลอกจริงๆนั่นไม่ใช่เจนิสนะคะ
เออ เออ เออ
AI สร้าง
อ๋อเอออ่ะขอบคุณกับรับรางวัลกับงานนี้หน่อยเนาะ
ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองแบบถูกค้นพบถึงเราจะแบบดูไม่น่าเชื่อ
อืม
แต่ขอบคุณที่ยังเชื่อกันนะคะ <laughs> ก็ คือจะบอกว่าใครที่เสพสื่อของเจนเนาะมันก็อาจจะมีบางอย่างที่เยาวชนไม่ควรดูก็อยากจะฝากช่องทางนี้นะว่าแบบตักเตือนบุตรหลานของท่านแล้วก็มองคอนเทนต์ให้เป็น
เออ เออ
เรื่องบันเทิง
entertain
entertainment ไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้จะเป็นตัวอย่างที่ดีของใครแต่ว่าเรารู้ตัวไงว่าเราทำอะไรอยู่ขอแค่
หรือคลิป
เออ
อย่างเดียวไม่เบียดเบียนคนอื่นเป็นคนดีก็พอ
เอ อ เออ
ใช่แม่ชาวโซเชียลเขาสอนมาบอกเจนิสทำเลยลูกอยากทำ
อ่ะ เออ
ไป
อะไรอยากเป็นอะไรทำเลยลูกขออย่างเดียวเป็นคนดีพอเขาบอกงี้
เออ เออ
หรือคลิปหน้าเราจะมีขึ้นคำเตือนว่าผู้ปกครองควรให้คำแนะนำใน
เออ
มีทุกคลิปนะคะ
ควรตักเตือน
มีทุกคลิปด้วย
เออ
มีทุกคลิปซ่อนเป็นเท็กซ์เล็กๆค่ะ
เออ
แท็กเล็กๆ
มันก็เลยไม่ได้สังเกตไงเพราะว่าเขาไปโฟกัสชุดเธอไง
แล้ว ทำเบอร์ทำบาง
แต่ AI สับนะคะ trick marketing เลยดันขึ้น feed เลย
เออ เออ เออเอางั้นพูดถึงอันนี้เลยไวรัลนี้เลย
ๆเอาไวรัลล่าสุดของเลย
ค่ะ
ชุดสีชมพู
ค่ะ
ผ้าสาตินเบาๆซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ยังไงคะ
คือนั่นไม่ใช่ชุดนอนนะคะขอแถลงอีกทีนั่นไม่ใช่ชุดนอนมันเป็น
มันแบรนด์
แบรนด์แฟชั่นที่มันเป็น
อ่า
กำลังเป็นแฟชั่นตอนนี้คือชุดนอน
เออ
slip dress ซาตินลูกไม้ใช่ก็คือจะบอกว่าวันนั้นมันรีบมากฉุกละหุกมากค่ะมันอยู่หน้าห้างและใกล้จะถึงและแต่ว่าไม่
เออ ค่ะ อ่า
ไม่ได้จริงๆ
เขาเรียกว่าไงรถ
เออ
ติดมาก
ติดมันขยับไม่ได้สักทีประมาณ30นาที
อ่า อ่า
ก็เลยตัดสินใจลงแล้วก็ประมาณ400 เมตรนั่งไปแล้วก็ผู้ช่วยก็ติดตามไปด้วย
เออ เออคิดไหมว่ามันจะเป็นคอนเทนต์แล้วไวรัลขนาดนี้
ไม่คิดคือหนูก็ใช้ชีวิตทำอะไรตื่นมาหนูก็ถ่ายแล้วอะนึกออกปะแล้วผู้ช่วยนางก็ไม่เคยเห็นมุมนี้เพราะนางก็อยู่ๆแต่บนรถตู้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นรถติดเหตุสุดวิสัย
เออ เออ อ่า อ่า
เขาก็เลยถ่ายแล้วก็
เออ
ลงคลิปแล้วก็งงเลยค่ะตื่นมาฮะ
เออ แล้วเขาไปกด
ไวรัลดีจริง
ไม่แล้วเขาไปกดใช้ slow ไงตอนเราลงรถสะบัดผมมาก
เออสวยขนาดนั้น
ผม
คนก็เลยคิดว่า
น่ะ
สวัย
เธอเพิ่งตื่นนอนแล้วลงมาซ้อนมอเตอร์ไซค์หรออะไรอย่างนี้ไง
มันก็คงเดิมนะคะหนูก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
เออ
ใช่ก็เหมือนเพิ่งตื่นเนาะ
เออ
ทุกคนก็เลยมองว่าแบบโอ้โหต้องตื่นมาแล้วสวยอย่างเจนิสเลย
ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะก็ไม่ได้สวยมากคนอื่นสวยกว่าหนูเยอะแยะค่ะ
เออ เออ
จริง
ก็เป็นไวรัลสำหรับพีๆที่เอามา cover เนาะอะไร
แต่ก็เป็นที่เป็นที่กล่าว่ขานเนาะ
อืม
เงี้ย
ใช่เห็นพี่ปิงปองเห็นอะไร
เห็นยัง
เออ
เพจเห็นอะไรเห็นอะไร
เออพอเอาแตงโมอย่างเงี้ย
พอแตงโมที่สุดกว่าพี่กระเทยไทยทำถึงมากหนูชอบมาก
เออ เออ
รักนะคะขอบคุณมากนะคะรู้สึกดีใจที่แบบว่าถูกค้นพบอะไรอย่างเงี้ยชุดสีชมพูในตำนาน
เออ เออ แต่มันก็มาบวกกับดราม่า
ใช่
ด
ใช่ใช่
ราม่าฉ่ำเหมือนกันเพราะว่าหลายคนก็บอกว่า มันสมควรไหมมันไม่เหมาะสมจังเลยทำไมคุณใส่ชุดนอนมาซ้อนรถคะ
อะไรของเธอ
ใช่ก็เลยอยากจะขอแถลงว่าแบบมันไม่ใช่ชุดนอนนะคะ
ว่า อ่า
ช่วงนี้แฟชั่นเดรสซาตินกำลังมา
อ่า
ใช่ แล้วก็เยาวชนที่ดูอยู่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะในหลายๆเรื่องอย่างเช่นหมวกกันน็อกก็ต้องสวมใส่
เออ อ่ะอันนี้เลยค่ะอันนี้ดราม่าเพราะว่าหลายคนบอกว่าทำไมคุณมาเป็นตัวอย่างไม่ดีเลยค่ะพวกกันน็อกไม่ใส่มันไม่ปลอดภัยมันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คืออันนี้ผิดจริงๆอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะคะเพราะว่าด้วยเหตุสุดวิสัยแล้วก็ความรีบก็เลยแบบแล้วพี่ด้วยความที่เราอ่ะไม่ค่อยได้นั่งด้วยพี่เขาก็ไม่ได้หยิบยื่นมาให้เนาะเรารีบไงใจเราไปถึงที่แล้วพี่คะไปให้เร็วที่สุดก็ไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็มาขอแถลงว่าไม่เยาวชนไม่ควรทำตามนะคะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกค่ะ
อ่ะ อ่ะ
แต่ว่าเข้าใจนะว่าอะไร
เออ
ใช่
ที่เป็นมุมผิดเราก็ขอโทษตรงนั้นเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เราผิดจริงๆเราก็ต้องขอโทษยอมรับผิดเลยค่ะนะแล้วก็เยาวชนไม่ควรทำตามนะคะเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างไปไกลแล้วอะไรเงี้ยอยากจะให้ช่องทางนี้ฝากพี่ๆส่งต่อถึงเยาวชนนะคะว่ามันไม่ถูกต้อง
เออ เออ เออ
แล้วมีข้อความไหนที่มันโอ้โหพอเหมือนตำหนิเธอแล้วรุนแรงเลยขนาดนี้
เออ
คือจริงๆอ่ะหนูไม่ค่อยได้ดูแบบพวกดราม่าอะไรเท่าไหร่แต่ว่าหลักๆอ่ะที่เห็นนะก็คือเป็นเรื่องการแบบคุกคามทางเพศ
อืม
เออ
อย่างเช่นแบบว่า เบาะเบิกอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อบอก
ใช
ค่ะคืออ่ยากให้นึกถึง
เออ
ใจคนที่เรียกได้ว่าตอนที่พิมพ์อะค่ะนึกว่าคนคนนี้เป็นคนในครอบครัวหรือเป็นน้องสาว
อ่า
ได้ไหม คือเป็นเราเราก็รู้สึกไม่ดีเนาะว่าอุ๊ย เอาไปทำอะไร
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นค่ะก็อยากให้มองว่าต่อให้ผู้หญิงแต่งตัวยังไงคือเขาก็เป็นแบบให้มองว่าเราเป็นคนในครอบครัวดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ เออ
ใช่มันมีคอมเมนต์บอกว่าขอซื้อบอกไปขอดมอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เธอโกรธรู้สึกโกรธเลยใช่ไหมเธอเสียใจ
เออ คือมันหลายอย่างอ่ะเออมัน เป็นแบบในเชิงที่มันด้านลบ
หนูไม่ได้รู้สึกโกรธหรือว่ารู้สึกอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะว่า ต่อให้บอกก็แล้วยังไง ตัวหนูอยู่นี่ตัวหนูยังปลอดภัยหนูเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่
อืม
safe ของตัวเองอยู่แล้วแต่แค่ไม่อยากให้ผู้หญิงหลายๆคนที่แบบกำลังเป็นสาวเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ย
เออ
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือคนแบบนี้
เออ
ที่รู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะคอมเมนต์ด้วยความบันเทิงแต่ว่าเยาวชนที่มาเข้ามาอ่านที่เขาวุฒิภาวะยังไม่ถึงเขาอาจจะเอาไปทำตามได้
เออ อ่า
ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าการพิมพ์เนี่ยมันเป็นการชี้แนะชี้นำอย่าง
อ่า
อ่า
เพราะฉะ นั้นก็รู้สึกว่าก่อนพิมพ์อะไรก็คิดสักนี้นิดนึงได้ไหม
สติ เออ
วิจารณญาณ
เออ
ร่วมกันหน่อยหนึ่งเนาะแบบ
ใช่ใช่มองให้เป็นบุตรหลานของท่านดูนึกถึงใจคนนี้หรือว่าแบบคนอื่นบ้างเยาวชนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ เออ ใช่ เราก็เลยจะใช้ผลประโยชน์จากชุดของเรา
ถูกต้องคือ
เห็นบอกว่าล่าสุดมีเตรียมจากอะไรคะเตรียมจากอะไรคะ
เตรียมจะ
ฟังนะคะวันนี้ขอแบบแถลงอย่างทางการเลยว่า ชุดสีชมพูที่เป็น
เออ
ไวรัลในวันนั้นเจนนิสคงไม่มีโอกาสได้ใส่แล้ววันนี้เล็งเห็นโอกาสว่าอยากสร้างรายได้ให้กับมูลนิธิ
ไปรอบนั้น
อ่า
อ่า
คนชราที่ถูกทอดทิ้งค่ะ
โอ้โห
จะนำ
สาวไทยเออ
คือหนูจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเพื่อมอบให้กับมูลนิธิคนชรา
อืม เออ
เนื่องจากว่าตอนนี้อีกประมาณ10 ปีข้างหน้าเนี่ยหนูไปดู research มาแล้วจะเกิด generation ที่เรียกว่า sandwich generation
อ่า
อ่า
คือวัยทำงานใช่วัยทำงานก็จะต้องเลี้ยงลูกแล้วก็ใช่เปลี่ยนถ่ายแล้วก็มีพ่อแม่ที่แก่เฒ่าแก่ชราแล้วก็จะต้องเลี้ยงดูด้วยบางทีก็มีพ่วงไปด้วยโรคภัยลูกก็ต้องเลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คืออยากให้โฟกัสถึงคนชราที่แบบตอนนี้ถูกทอดทิ้ง
เปลี่ยนถ่าย
อืม
ซึ่งมีหลายหลายมูลนิธิมากที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือสนับสนุนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะชุดสีชมพูที่ทุกคนเห็นอยากประมูลอยากเอาอยากทำอะไรไม่ใช่ตัดออกนะคะอยากทำ
อ่า อยากเอาไปทำอะไร
ค่ะ
ประมูลเพื่อช่วยสังคมเอ
เอา ไปทำอะไร
ใช่
อ
ไปใส่สวยๆ
เออ
ใครที่อยากได้
ไปซื้อให้แฟน
ใครที่อยากได้ชุดสีชมพูไปสวมใส่นะคะบอกเลยว่ามีตัวเดียว
เออ เออ
ที่เจนนิสสร้างตำนานไว้
เออ
วันนี้โอกาสมาแล้วนะคะ
ยังไงคะยังไงคะ
ชั่วโมงการประมูล 24 ชั่วโมงค่ะคือช่องทางพี่เจนนี่นะคะของพี่เจนนี่ไลฟ์
อ่
เออ
เจนนี่จะบอกอีกที
า
ละอะไรได้
หนึ่ง
พี่เจนนี่
ได้
ได้หมด
หมด
5 4 3พี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
มีไลท์ลูกมีไลท์ มีไลท์ลูก
ช่องทางเปิดประมูลช่องทาง Facebook นะคะของพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวตอน 3 ทุ่ม
ค่ะ เราจะไปร่วมกี่โมงคะ
ตอน3 ทุ่มค่ะ
จะเริ่ม
จะเริ่มในช่องทางตองๆนะคะแล้วก็การประมูลเนี่ยจะอยู่ในช่องทาง Facebook ของพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นยังไงก็ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
อ่า
ไม่หักค่าใช้จ่ายเลย
เออ
ใช่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
วัตถุประสงค์ดีอ่ะ
เดี๋ยวจะโชว์สลิปแปะแน่นอนค่ะ
เออ อ่ะโอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ชี
สวย
Welcome to Star Society.